ครับ สวัสดีครับ ร้าน MS Motocross นะครับ ก็คันนี้เป็นวิบาก Dipper 125 cc นะครับ ก็ มาไล่กันดีกว่านะครับ ก็สติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ ชุดสีสวยเนาะ สติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ มาดูง่ายๆนะครับ แต่ไอพวกสติกเกอร์แต่งเนี่ยฝั่งนู้นผมยังไม่ได้ติดนะครับ พอดีฝนมันตกเนาะก็เลยว่ายังไม่ได้ทำต่อนะครับเนี่ยพวกติดที่ arm อะไรพวกนี้ครับติดที่โช้คเนี่ยฝั่งนู้นยังไม่ติดนะครับ ดูไปก่อน ก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ยางหลังนะครับ ยางหลังเต็มเนาะ ยางในใหม่นะครับ แต่ข้างนอกเดิมเพราะว่ามันเต็มอยู่ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคยางหน้าใหม่นะครับ ใหม่นะครับ นอกในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกปืนล้อใหม่หมดทั้งคันนะครับ ก็มาชุดบนนะครับปลอกแฮนด์ Pro Taper เนาะมือคลัตช์ก็ที่ร้านจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Brembo งานเทียมนะครับ เพราะมันนุ่มดีมันนุ่มมือนะครับ ลองหลายตัวแล้วนะครับ ไม่ perfect นะครับ ก็เลยลองตัวนี้โอเคนะครับ แล้วก็ นวมแฮนด์นะครับ Pro Taper นะครับ ปั๊มบนนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่ทุกคันนะครับ เป็น ปั๊มแบบนี้เนาะ ปั๊มแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวก็ใหม่ทั้งคันนะครับ เพราะว่าปั๊มเปลี่ยนใหม่เนาะ น้ำมันเครื่องใหม่นะครับคันนี้ฟิตเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยนะครับวาล์วใหม่ลูกใหม่แหวนใหม่นะครับคว้านใหม่เนาะคาบูก็ใหม่นะครับ ระบบน้ำมันใหม่หมดนะครับวาล์วอะไรตั้งเรียบร้อยนะครับโช้คหน้าหลังเปลี่ยนซีลอัดน้ำมันเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับหนึบๆเนาะ โอเค ประมาณนี้ ผ้าเบรกอะไรใหม่อยู่แล้วนะครับ นี่โซ่สเตอร์อะไรก็ใหม่หมดนะครับซื้อไปเติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเนาะ ซื้อไปเติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับ ฝาถังแต่งนะครับ เป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ เป็นฝาอลูมิเนียมนี่ นะครับ เป็นฝาอลูมิเนียมพร้อมจุ๊บนะครับ จุ๊บ กันน้ำมันกระชอกออกจุกลมเนาะจุ๊บลมก็แต่งเนาะหน้าหลัง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถนะครับ ก็ทำเครื่องอะไรให้ใหม่หมดแล้วนะครับก็พร้อมใช้งานเลยนะครับหล่อๆเนาะเบาะก็เป็นงานอินโดนะครับ แค่เบาะนี้ก็พันกว่าแล้วนะครับ1,500นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ ช้านิดนึงนะครับรถตั้ง stand นะครับ แล้วมันลื่นด้วยกลัวรถตกนะครับ นี่จะล่นแล้ว ติดง่ายนะครับ ติดง่ายเนาะ เครื่องเพิ่งทำนะครับกำลังอัดดี เบิ้ลให้ฟัง รอบตัดด้วยนะครับ เป็นไง ถูกใจหรือเปล่าครับ คราวนี้ก็20,000ปลายๆครับ20,000ปลายๆนะครับ เอาจริงลดได้นะครับเอาจริงลดได้ เอาจริงอ่ะรถในร้านอ่ะถ้าเอาจริงอ่ะลดได้ทุกคันนะครับ แต่ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่คุยนะครับ แล้วแต่ว่าคันนั้นมันเหลือหรือเปล่านะครับ เป็นไง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านในเบส motocross ครับอยู่เพชรบูรณ์นะครับก็มีบริการส่งทั่วไทยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ว่าค่าขนส่งต้องออกก่อนนะครับขาไปขากลับเนาะสมมุติส่ง 1,500 นะครับก็ต้องออกมา 3,000 นะครับจ่ายแค่ 3,000 นะครับแล้วก็ที่เหลือปลายทางได้เลยนะครับ 20,000 กว่าบาทปลายทางได้เลยนะครับแล้วก็มาหักกับไอ้ที่จ่ายเกินมานะครับประมาณนี้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์นะครับ 0878425939 นะครับ หรือ 0617415428 นะครับช่อง YouTube วิบากสนุกฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ